สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด นะครับผม พระ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องครับ เดินทางมาหาพระอาจารย์วัดป่า นะครับ มาหาพระอาจารย์ต่องวดแล้วครับ งวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ งวดที่ผ่านมาครับ หกห้า ตรงๆ นะครับ พระอาจารย์จุดธูปขอที่กุฏิเฮียนพี่น้อง นะครับ จุดธูปได้ หกห้าแปด นะครับ พระอาจารย์ตัดให้ หกห้า เข้าตรงๆ นะครับ เอา นะครับ พระอาจารย์นัดไว้พี่น้องนะครับ พระอาจารย์ว่าให้มาหลังคืนวันพระเด้อนะครับ หมู่บ้านนะครับ เป็นวันพระนะครับท่านผู้ชม อ่า มื้อนี้เดินทางมาหาพระอาจารย์ นะครับ เอากลับเข้าไปกราบนมัสการพระอาจารย์น้ำกันท่านผู้ชม นะครับ มาฟังน้ำกันพระอาจารย์จุดธูปหรือยัง นะครับ อันนั้นเป็นกุฏิที่บ่มีพระอยู่เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ เข้าไปกราบนมัสการพระอาจารย์น้ำกันครับ
มานี่เร็วๆ มาเร็ว
เจ้าเมียว ชื่ออะไรพระอาจารย์
ๆบุญทิ้ง
บุญทิ้ง เจ้าบุญทิ้ง กราบนมัสการครับพระอาจารย์
จ้ะเจริญพรจ้ะ
กราบนมัสการเจ้าค่ะ
ครับ
ค่ะ
พระอาจารย์ให้ต่องวดแล้วนะสูตร อ่า
จุดธูป เมื่อวานได้แล้ว
จุดแล้วพระอาจารย์
จุดแล้ว
อ่า เอาเดี๋ยวจะมาเบิ่งได้ท่านผู้ชมเด้อ นะครับ อันนี้ ของ
งวดที่แล้ว
งวดที่แล้วที่พระอาจารย์จุดที่
กุฏิเฮียน
กุฏิเฮียนนี่พี่น้องกุฏินี่ครับผม อ่า ไม่มีพระอยู่
ไม่มีไฟ
ไม่มีพระอยู่ หกห้าตรงๆ นะครับ หกห้าตรงๆ อ่า
วันนี้จุดแล้ว
สูตรคำนวณพระอาจารย์ก็ลงให้แล้ว
ลงให้แล้ว
นะครับ งวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด ฝันดีไหมครับพระอาจารย์
ไม่ฝันเลยวันนี้ยังไม่ฝัน
ไม่ฝันเลยเหรอ ครับ เมื่อเช้าเห็นพระอาจารย์บอกว่าผมอย่าเพิ่งเข้ามาไปไหนนะครับพระอาจารย์
ไปฉันเพล เพิ่งกลับมาได้สักพักเนี่ย
อ๋อ เหรอครับผม
ไปขึ้นบ้านใหม่
อืม งานขึ้นบ้านใหม่
ไปขึ้นบ้าน
เอาบ้านเลขที่เท่าไหร่รู้ไหมพระอาจารย์
สิบเจ็ด
บ้านเลขที่สิบเจ็ด โอ้
โอ้
ขึ้นบ้านใหม่
ใช่
บ้านเลขที่สิบเจ็ด
ใช่
อ่า เอาเนาะพี่น้อง สิบเจ็ดนี่ก็เป็น เป็นเลขดังนะพระอาจารย์
ใช่ <laughs> บ้านเลขที่สิบเจ็ด
บ้านเลขที่สิบเจ็ด เอาชุดที่พระอาจารย์ให้ต่องวดนะครับท่านผู้ชมเบิงเบิงสูตรของพระอาจารย์ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยดูเลขธูปพระอาจารย์บอกว่าจุดแล้ว
จุดแล้ว
อ่า อันนี้งวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
นี่ฉันได้ลอตเตอรี่มาตัวนี่นะบ่าวเท่า
ครับ
เนี่ยเมื่อวานได้ไปซื้อที่ปั๊มเนี่ยไปทำธุระ
อ้าว สี่หกหกสี่
อืม
บ่าวเท่าก็ฝัน ฝันเมื่อคืนนี้แหละครับผม ฝันว่าผู้เฒ่ามาถามอายุ บ่าวเฒ่าอายุ สี่สิบหก ท่านผู้ชม อันนี้พระอาจารย์ก็ให้ตั้งแต่ต่องวด
ใช่
หกสี่
ใช่
มีเน้นตัวไหนเพิ่มไหมพระอาจารย์สูตรนี้
ชุดนี้เหรอ
มีเน้นตัวไหนไหม อืม พระอาจารย์ให้ชุดสามตัวเก้าหกสี่ สองแปดห้า สี่หนึ่งแปดนะครับ
คือถ้าถ้าถ้าให้เน้นเพิ่มเพิ่มตัวนะเบาเท่า เนี่ย
หนึ่งห้าพระอาจารย์ให้เป็นตัวกัน
อืม น่าให้ตัวกัน
อ่า
นี่
อ่าตัวกันจะเป็นตัวเด่นเลยครับพระอาจารย์
เลข แต่แต่ฉันบอกตรงๆว่าฉันชอบตัวนี้มาก
หกสี่
เนี่ยสี่หกหกสี่
อ่าและหกสองนี่แหละครับผม
อันนี้แค่อันนั้นไว้เฉยๆกันไว้เฉยๆกันไว้
อืม ครับ
อืม นี่เลขธูปจุดเมื่อวาน
ครับ อืม
โอ้
เลขทูป
เจ็ดเก้าหก
นะครับ อาจารย์ไม่เอาเลยครับผม เลขทูปเจ็ด เก้าหกนะครับผม จุดเมื่อวานพระอาจารย์
ใช่จุดเมื่อวาน
จุดกลางวันหรือกลางคืน
จุดตอนค่ำ
จุดตอนค่ำ ครับ
ก่อนก่อนจะทำวัด
จุดตอนค่ำ อืม เอาเดี๋ยวให้พระอาจารย์เขียนให้นะครับ
เมื่อวานไปไปเยี่ยมปู่ เมื่อก่อนปู่เคยอยู่นี่
ครับ
ก็เลยไปเยี่ยมเถี่ยไม่เห็นไม่เห็นปู่นานแล้วก็เลยไป
ปู่ที่ไหนครับผม
ปู่บ้านคัญชา
อืม เขียนตัวใหญ่เลยนะพระอาจารย์
อืม เพราะมันตัดได้แค่สองตัว
ครับ เจ็ดหกไม่ตัดเลยพระอาจารย์
เอาเอาเจ็ดหกเอาเอาตัด
ครับผม <laughs> งวดที่แล้วก็ตัดให้สามตัวนะ
นี่อ่ะ
อ่า
ตัดให้เอา
นี่ครับ
ถ้าถ้าเพิ่มเติมถ้าเพิ่มเติมถ้ามันมันไม่มีในตารางเนาะอันนี้เนาะ
ครับ
นี่นะ
ถ้าถ้าตัวชอบตัวไหนพระอาจารย์เลขทูบเนี่ยสีแดงเน้นให้หน่อย
เลขทูปถ้าชอบเหรอ
ครับ
เลขทูปฉันชอบตัวนี้นะ
เจ็ดเก้า
ใช่
อืม เอาท่านผู้ชมนะครับอันนี้ เลขทูบที่พระอาจารย์จุดที่กุฏิเฮียนงวดที่แล้ว หกห้า ตรงๆนะครับท่านผู้ชม
ไม่ไม่หลายตัวไม่หลายคู่นะงวดนี้
ครับ อันนี้จุดได้นี่ครับ เจ็ด เก้าหก อืม โอ้
สวยไหมเลขสวยไหมอย่างนี้
นะครับ
หาไม่ได้เลยพวกเก้าหาไม่ได้เลย
นะครับ พระอาจารย์ตัดให้นะครับเจ็ดเก้าเก้าหก เจ็ดหกนี่ไม่ชอบหรือพระอาจารย์เลยไม่เลยไม่อยากเขียนให้หรือยังไง
ฉันไม่ชอบฉันชอบตัวนี้
ชอบเจ็ดเก้า
นะ
อ่า
ถ้าใครชอบถ้าใครชอบตัวนี้ก็จัดไป
อ่าหาลอตเตอรี่ไว้ท่านผู้ชมแต่ว่า
เพราะเลขพศ
แต่ว่าพระอาจารย์นี่แหละครับผม อ่า เน้นให้เจ็ดเก้านะครับ ตัวร่องกับเก้าหกพี่น้องผู้ใดมักเจ็ดหกกับติดไว้
อืม
นะครับพระอาจารย์ตัดให้ ในชุดนี้ นะครับ ไม่แน่นะพระอาจารย์เผื่อนี่กลับ เจ็ดเก้านี่
<laughs>
เออ
อืมกลับตัวด้วยกลับตัวด้วย
ครับ เอานะพี่น้องนะ
อืม
เอฟ ซี ก็รอ นะครับ พระอาจารย์จุดธูป จุดเมื่อวาน
เมื่อวานตอนค่ำ
เมื่อวานตอนค่ำ เป็นไงขึ้นไปจุดข้างบนเลยครับพระอาจารย์
ใช่ใช่ขึ้นไปจุดข้างบน
แบบกุฏิเฮียนพี่น้อง งวดนี้จุดแค่ดอกเดียว
สามดอกเหมือนเดิม
สามเอาสามดอกเลยพระอาจารย์
ไม่ได้ก็ปัดทิ้งเลยไม่ได้ก็ปัดทิ้ง
เอาทำไมทำไมจุดหลายดอก
ไม่ให้ ต้องนั่งเฝ้าเอา
ไม่ให้ อืม
ต้องนั่งเฝ้าเอาจนได้
อืมจุดแล้วไม่เห็นตัวเลขเลยไงครับอาจารย์
นะไม่ให้ไม่ให้เห็นตัวเลขเลย
อืม
ทูบก็ทูบใหม่ๆนะ
อืมค่ะ
ครับ
แต่ว่าไม่ให้
อืม อืม
จุดกลางดึกเลยเหรอคะ
ใช่ถ้าจุดจุดจุดฉันฉันจุดช่วงหัวค่ำเพราะว่าต้องรีบไปทำวัด
จนหัวค่ำ
ค่ะ
อืม ถ้าเรามาจุดกลางดึกมันทำวัดก็เสร็จเกือบสองทุ่มแล้ว
ค่ะ
ก็เลยต้องรีบจุดจุดแต่หัวค่ำต้องนั่งเฝ้าเอา ถ้าไม่เฝ้าไม่ให้
อืม
บอกขออีกนะ ขอได้ไหม เนี่ย ถ้าถูกเดี๋ยวจะซื้อพวงมาลัยมาถวายอีก
ค่ะ
งวดที่แล้วก็ถือว่าให้แม่นนะพระอาจารย์นะ
ใช่
หกห้าธูปแตกด้วยนะ
แจกด้วย
เอองวดที่แล้วธูปแตกด้วยนะท่านผู้ชมยังอยู่ไหมพระอาจารย์ที่ถ่ายไว้อยู่ไหม
ลบลิงก์หมดเลย
พระอาจารย์ลบแล้วนะครับงวดที่แล้วธูปแตกด้วยท่านผู้ชม อืม แตกตรงหกห้าพอดี
เลขหกถ้าดูตอนตอนจุดครั้งแรกนะเลขหกขึ้นชัดมาก
อืม
แล้วตอนนี้ฉันลงมาฉันลงมามาเอาโทรศัพท์
ครับ อืม
แล้วกลับขึ้นไปถ่ายเลยเลขหกมันแตก
ครับ
อืม
อืม
ว่าจะให้เอาหกหรือเก้าดีก็กลัว เอฟ ซี ว่าจะเยอะอีก
ครับ เอานะครับท่านผู้ชม เลขธูปเจ็ดเก้าหกนะพี่น้องเนาะอ่าพระอาจารย์กัน ตัวนี้พระอาจารย์เด่นให้หน่อยตัวสูตรเนี่ย เน้นตัวไหนอีก
แค่นี้แหละเฝ้าเท่าฉันชอบตัวนี้นี่เพราะฉันซื้อลอตเตอรี่มา
ครับ
อืม
อืมสี่หกหกสี่
ใช่
เน้นตัวนี้หกสี่
ใช่
แล้วตัวกันเห็นบอกว่าเน้นตัวไหน
เออเน้นแค่นี้นี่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 
เอาขีดให้หน่อยพระอาจารย์ อืม ตัวกันพระอาจารย์บอกว่าให้เอาเป็นตัวเด่นเลยนะครับ
อืม
ขีดเน้นๆหน่อยพระอาจารย์ อ่าพระอาจารย์บอกว่าอ้าว
อ่านี่เลย
อ้าว กับตัวไหนวงอีกตัวไหนพระอาจารย์
นี่ตัวนี้
อืม อ้าว หก
เลขเลข
หกสี่กับหนึ่งห้าอันนี้พระหนึ่งห้าพระอาจารย์ก็ให้ตั้งแต่ ต่องวดนะครับท่านผู้ชมแต่พระอาจารย์บอกว่าให้เป็นตัวกันกับสี่สองนี่ครับในชุด
ใช่
อืม
แต่ว่าถ้าถ้าจับออกมาทุกคู่ก็จะหาว่าเยอะอีกอืม
อ่า แปดห้านี้ไม่ได้ตัดถ้าใครชอบก็ตัดเอานะครับพระอาจารย์ให้ชุดสามตัวสองแปดห้า
ไม่ได้ตัด อืม
เน้นที่เก้าหกสี่เน้นหกสี่ นะครับ อ่าพระอาจารย์ให้มีหกสี่ แปดหกหกสอง แปดเก้าแปดเก้าหนึ่งเก้าสองนะครับ เก้าห้าจะไม่มาอีกครับพระอาจารย์
มันจะมาตัวเก่าเหรอ
อืมแต่เก้าหกก็ยังอยู่ในชุดนี้นะพระอาจารย์นะสองเก้าหกนี่ก็ตรงกับเลขทูป
ใช่ใช่ใช่
นะครับถ้าใครชอบเก้าหก อ่า
ในตารางเก้าเก้าหกเลขทูปก็จุดได้เก้าหก
ครับ
อืม
อืม
ถ้าใครชอบจะเก้าหกก็จัดไป
ครับ เอานะครับท่านผู้ชมแคปหน้าจอเลขทูป เจ็ดเก้าหกแต่พระอาจารย์ชอบเจ็ดเก้านะครับเพราะว่า งวดที่แล้วมาตัวบนมาที่นี่ครับผม หกห้ามาตัวนี้ นะครับหกห้าตรงๆ เอาแคปหน้าจอท่านผู้ชมนะครับผม นี่ครับพระอาจารย์วัดป่านะอ้าวบ่าวเท่าไม่ได้เขียนใส่ให้นะครับผม เอาแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อ <laughs> เขียนให้แล้วครับพระอาจารย์วัดป่า นะครับไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่นะครับท่านผู้ชม เอาสาธุเนาะพระอาจารย์
จ้ะ
ให้ได้โชค
สาธุให้ให้ เอฟ ซี ได้โชคอีกงวดนี้
ครับผม
ค่ะสาธุค่ะ
ให้โชคโชคโชคมันหมานเด้อ เอฟ ซี ทุกคน
ครับผม
สาธุค่ะ
เอาพี่น้องหาได้โชคนำนี่ครับพระอาจารย์ จุดธูปที่กุฏิเฮียนนะพี่น้องเนาะพอกันคลิปหน้าท่านผู้ชมนะครับแอดมินบาเทาสวัสดีครับ